ผมก็อยากฝาก ถึงเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับว่า เราเนี่ยเกิดในในยุคของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเราได้รู้นะครับได้ทราบว่าท่านมีคุณนะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเรานะครับเป็นที่มามาโดยเฉพาะนราธิวาสของเรานะครับ
มาอนุรักษ์และรักษาพื้นป่าภูโต้แดงให้อุดมสมบูรณ์เพื่อไม่ให้เกิดไฟไหม้ป่าค่ะขอบคุณค่ะ ที่แก่ราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อที่จะให้มีการศึกษาค้นคว้าทดลองและวิจัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหลันตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์และ พืชผลผลิตจากฟาร์มแรกก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะคะมะพร้าวนะคะ
อันดับคนนั้นนะคะ
แล้วก็จะมี สวนไผ่กิมซุงนะคะ เป็นไผ่หวาน ซึ่งเราจะนำมาแปรรูปเป็น หน่อไม้สับหน่อไม้ต้ม แล้วก็หน่อไม้ดิบกลุ่มแม่บ้านของห้วยบอนนะคะ
ลองเดินมาเป็นนะคะ
ซึ่งกลุ่มแม่บ้านของห้วยบอนจะมีผลิตภัณฑ์ของกาแฟผสมข้าวเหนียวดำนะคะ ข้าวเหนียวดำตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำพื้นบ้านของกลุ่มห้วยบอนจะมีความพิเศษคือมีความหอมต่างจากที่อื่นนะคะ เรานำมาคั่วแล้วก็มาบดรวมกับกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะ จะช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ทำความสะอาดลำไส้แล้วก็มีสารอนุมูลอิสระด้วยเราแสดงให้เห็นว่าเรามี
อันนี้ค่ะ
ความปลอดสารพิษที่สุดเลย
ท่าน
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ผู้จัดการฟาร์มควนหลัน หรือที่ ประชาชนชาวบ้านทุกคนเรียกว่าหมวดเรียกกันว่าหมวดชมนะคะ เบอร์ติดต่อคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด หก ห้า แปด หก อีก
น้องๆนะคะจากเยาวชนโขนชายแดนใต้นะคะซึ่งส่วนใหญ่น้องๆจะเป็นเยาวชนในพื้นที่
ประเทศไทย บุญของชาติไทย สายทาง ทรง ปัญญาเรียนสี แผ่นดินเขียวขจี
จังหวัดนราธิวาสค่ะ นี่คือในส่วนของสองชุดการแสดงนะคะ ที่เตรียมมาให้กับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน
ก็ ครับกับผมนายคำธรหลงรามนะครับก็เป็นผู้เข้าประกวดในระดับประชาชนทั่วไปนะครับก็สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือเนื่องในวันพ่อ ผมก็เป็นพ่อทีนี้ลูกสาวนะครับโดยเราทั้งคู่เนี่ยเราจะชอบ วาดรูปทำงานศิลปะอยู่แล้วโดยปกติที่บ้านเนี่ยก็จะมีภาพในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้า ก็มีอยู่เยอะทีนี้ก็เลย สร้างแรงบันดาลใจนะครับจากความจงรักภักดีนะครับที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เลยชักชวนลูกก็มาทำกันก็ใช้เวลาประมาณ สองวันเนาะลูกก็ทำช่วงกลางคืนหลังจากเลิกงานนะครับก็ขอบคุณโครงการดีๆนะขอบคุณโครงการดีๆที่มีให้กับ ประชาชนแล้วก็นักเรียนได้ได้ก็อยากฝาก ถึงเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับว่า เราเนี่ยเกิดในในยุคของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเราได้รู้นะครับได้ทราบว่าท่านมีคุณนะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเรานะครับเป็นที่มาโดยเฉพาะนราธิวาสของเรารุ่นหลังได้เห็นคุณค่านะครับและได้แสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้จะนำนำเสนอนิทรรศการของศูนย์ศึกษานะคะ เนื่องจากว่า ด้วยจังหวัดนราธิวาสนะคะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็น้ำท่วมขังนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านมีพระราชดำริอะค่ะแล้วก็ให้มีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยวจัดนะคะ แล้วก็โครงการหลักๆสำคัญที่ทางศูนย์ได้นำมาให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานได้รู้จักก็คือโครงการแกล้งดินนะคะซึ่งเป็นโครงการหลักหรือว่าโครงการแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ได้ทรงคิดค้นหาวิธีการปรับปรุงและก็แก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ และก็ปัจจุบันนะคะ โครงการแกล้งดินผลสำเร็จของโครงการสามารถที่จะถ่ายทอดและก็ขยายผลสู่พื้นที่ในทั้งจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดใกล้เคียงที่มีปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยวจัดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยโครงการแกล้งดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านนะคะ ได้มีการจดสิทธิบัตรนะคะ ในพระปรมาภิไธยนะคะ ในเรื่องของกระบวนการปรับปรุงสภาพดินให้เหมาะสมแก่การปลูกพืชนะคะ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทย หวานใดจะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมาน ประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรืองรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลิวันหวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินผกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ
ณวันนี้ค่ะในส่วนของชลประทานเรานะคะ ก็จะมีเกมค่ะน้ำจากฟ้าผ่านภูผาสู่มหานาทีค่ะ ก็อยากจะ ท่านจะลองเล่นเหรอคะ อ่าก็คือว่าตรงนี้จะเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นกำเนิดของน้ำตั้งแต่ฝนหลวงค่ะ มีฝนหลวงที่คอย อ่าผลิตฝนให้เรานะคะ แล้วก็ ไหลเนี่ยค่ะมาเป็นป่าไม้นะคะ แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆ จะมีเขื่อนมีฝายมีหญ้าแฝกนะคะ ในช่วยในการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานเราค่ะ ไหลจนสู่ปลายค่ะ ปลายก็คือประชาชนต่างๆ ก็ใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ก็จะไปทาง วันนี้ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ใช่ค่ะ ทฤษฎีใหม่เราก็จะพ่วงกันไปในศูนย์ที่เกี่ยวข้องค่ะ
ให้มีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยวจัดนะคะ และก็โครงการหลักๆสำคัญที่ทางศูนย์ได้นำมาให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานได้รู้จักก็คือโครงการแกล้งดินนะคะ ซึ่งเป็นโครงการหลักหรือว่าโครงการแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ได้ทรงคิดค้นหาวิธีการปรับปรุง และก็แก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ และก็ปัจจุบันนะคะ โครงการแกล้งดินผลสำเร็จของโครงการสามารถที่จะถ่ายทอด และก็ขยายผลสู่พื้นที่ในทั้งจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดใกล้เคียงที่มีปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยวจัดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยโครงการแกล้งดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านนะคะ ได้มีการจดสิทธิบัตรนะคะ ในพระปรมาภิไธยนะคะ ในเรื่องของกระบวนการปรับปรุงสภาพดินให้เหมาะสมแก่การปลูกเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสอ่า แล้วก็ในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัด ต้องเรียนท่านด้วยนะคะว่าจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็การปรับปรุงเนี่ยค่ะก็คือมีผล สี่ ปี ห้า ปี แล้วก็เราต้องมีการกระบวนการในการปรับปรุงอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ